ไม่คุยทางอื่นเลยเด็กน้อยเขาเล่นเกม
Hello, hi, beautiful lady. Please open your Good morning. Good morning, my friend. Welcome. กระเป๋าอยู่นู่นนะ ว้าย มันมืด โอ้ no no open no good no good Hello hi welcome to Thailand นะจ๊ะ Good morning my friend you can subscribe for me นะจ๊ะ Subscribe thank you นะคะ Welcome to Rin Channel นะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่กิตนา สวัสดีนะคะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ หา location อยู่เพราะว่าไม่ได้เลยแสง แสงไม่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ สวัสดีวันอาทิตย์ใช่ไหมวันนี้นะคะ ไม่รู้จะหันไปทางไหน แสงไม่ได้ แสงไม่ได้เลยนะคะ ไปไกลก็ไม่ได้ Wi-Fi นะคะ ใช้ Wi-Fi วันนี้ขึ้นเร็วนะคะ เพราะว่าจะไปข้างนอกเนาะไปหล่อพระนะจ๊ะ วันนี้ลินจะเดินสายหล่อพระนะจ๊ะ ใครก็ใครว่างก็ไปด้วยกันเด้อไปหล่อพระไปทำบุญนะจ๊ะ ตาล ใครว่างไปหล่อพระด้วยกันนะจ๊ะ ป๊าบ โอ้ย แสงมันไม่ได้นะจ๊ะ เออ